สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรมีวิธีการปลูกพริกแบบใหม่มาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นการปลูกพริกบนกองปุ๋ยหมักค่ะ โดยการปลูกเทื่อนี้จะใส่ปุ๋ยหมักคอนโดสามเส้านะคะ ปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้าคืออีหยัง ปลูกบักพริกไว้บนกองปุ๋ยหมัก มันสิบ่ตายบ่ มีวิธีปลูกจั่งใด หลังจากปลูกแล้วมีวิธีดูแลรักษาจั่งใด เฮามาเบิ่งกันค่ะ การปลูกแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชม มันเหมาะสำหรับว่าเฮาบ่มีพื้นที่ ที่นี่เฮาก็บ่ต้องเตรียมดินเตรียมสถานที่อิหยังหลายนะคะ นี่เฮาอยากปลูกลงข้างๆต้นบักฮุ่งนี่ เฮาก็เลือกตรงนี้เลยนะคะ บ่ต้องเคลียร์พื้นที่ค่ะ เฮาจะเอาปุ๋ยหมักมาลงเลยนะคะ บริเวณที่ครูหนูเพียรเลือกนี่ก็คือ อยู่ข้างต้นบักฮุ่ง แล้วก็อยู่ข้างกอบักนาวนะคะ ผักขา พุ่มนี่นะคะ นี่เฮาจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งทางทิศตะวันตก ซึ่งเขาจะได้รับแสงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะคะ เหมาะเลย นี่ปลูกตรงนี้เลยค่ะ ปุ๋ยหมักคอนโดแบบสามเส้าคืออีหยัง นี่นะคะ เฮาจะยกไปตรงที่ที่เฮาจะปลูกพริกนะคะ สามกระถางก่อนค่ะ ปุ๋ยหมักคอนโดที่เฮาจะเอาไปใส่ต้องครบ 2 เดือนก่อนนะคะ เพื่อให้มีการย่อยสลายที่สมบูรณ์ ครูหนูเพียรจะยกไปสามกระถางค่ะ นี่ค่ะ สามกระถางก่อนนะคะ เหลืออยู่กระถางหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจะกลับมาเอาอีกค่ะ เอาสามกระถางก่อนค่ะ สามกระถางมาฮอดแล้วนะคะ ก็คือเฮาจะวางกระถางทั้งสามกระถางเนี่ยเป็นสามเส้านะคะ หนึ่ง สอง สาม เป็นสามเส้าแบบนี้ เสร็จแล้วเฮาจะคว่ำกระถางลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอากระถางออกค่ะ เอากระถางออกนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีกองดินสามกองรายรอบอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงกลาง นี่นะคะ จะเห็นตรงกลางนี่นะคะ เฮาจะเอากระถางหมากพริกมาตั้งลงตรงกลางค่ะ การปลูกพริกเทื่อนี้เฮาก็ใส่พันธุ์พริกเครือเขียวขาวสวนครูหนูเพียรคือเก่านะคะ หมากพริกรุ่นนี้เป็นรุ่นเด็ดยอดนะคะ กำลังแตกยอดงามๆเลยค่ะ เฮาจะเอาไปปลูกกันค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นการปลูกแบบโคมป่าโคมดงไปโลดนะคะ บ่ได้เคลียร์พื้นที่ให้ยากเลยค่ะ แค่เฮาเอาปุ๋ยหมักคอนโดของเฮามาคว่ำปึ๊บ คว่ำปึ๊บใส่เลย เฮาก็จะได้กองปุ๋ยหมักแล้วค่ะ ทีนี้พอเฮาเอากระถางตั้งลงไปแล้ว เฮาก็จะเกลี่ยนะคะ เคลียร์ขี้ดินนี่ค่ะ มาถม เคลียร์ดินมาถมรอบๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ สามเส้าก็จะสลายไปแล้วนะคะ ทีนี้ ก็จะกลายเป็นดินที่อยู่รอบๆนะคะ เป็นพื้นที่ปลูกของต้นบักพริกค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเขายังบ่ท่วม ยังบ่ท่วมกระถางนะคะ เราจะเฮ็ดให้ท่วมกระถางค่ะท่านผู้ชม นี่ก็ยังบ่ท่วมดี เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกระถางที่ 4 ค่ะ เราจะไปเอากระถางที่ 4 มานะคะ นี่ค่ะ กระถางที่ 4 จะเอาไปเสริมค่ะ เราจะคว่ำลงอยู่ในที่ข้างๆกันนี่ค่ะ แล้วเราก็จะตักเพิ่นไปเสริมนะคะ ก่อนจะเสริมเราก็จะเคลียร์ๆก่อนนะคะ ผสมผสานให้เข้ากัน ใส่เข้าไปค่ะ อยู่ในนี้จะมีใบไม้ มีขี้งัว มีเศษวัชพืชนะคะ มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่เฮาใส่เข้าไปตั้งแต่ที่เฮาเฮ็ดนะคะ แต่ที่เฮาหมักเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นดินเหล่านี้นี่จะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ตอนหมักนั่นครูหนูเพียรรอบนี้นั่นนะคะ ได้ใส่ดินเข้าไปนำค่ะท่านผู้ชม ใส่ดินเข้าไปนำ ปุ๋ยหมักที่ได้มานี่ก็จะหนักอ่อนหย่อน ก็มีเนื้อดินหลายนะคะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมบ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเพิ่นย่อยสลายกันไปหมดแล้วล่ะ ผสมผสานกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เป็นห่วงว่า ปลูกบักพริกอยู่เทิงกองปุ๋ยหมัก มันสิบ่ตายบ่นะคะ มันบ่ตายค่ะท่านผู้ชมนะคะ บ่ตายค่ะ ปลูกมาหลายแล้ว เฮาก็กะใส่ขี้งัวส่ำใด ใส่ใบไม้ส่ำใด มันเป็นสูตรที่เฮาระแวดระวังอยู่แล้วนะคะ ว่าจะบ่เป็นอันตรายต่อการปลูก คือเฮาสามารถเอาไปปลูกได้เลย ตอนแรกนั่นครูหนูเพียรก็บ่กล้าปลูกนะคะ ย้านว่ามันเค็มขี้งัว พอดีมันมีช่วงหนึ่งที่ว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้แล้วล่ะ ปรากฏว่าต้นบักฮุ่งก็มาเกิด ต้นบักอือก็มาเกิดแบบเป็นเศษอาหารอยู่ในหั่นน่ะนะ เอ้า มันเกิดได้นี่หว่า ก็เลยสรุปได้ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะท่านผู้ชมว่าพืชสามารถเกิดได้บนกระถางปุ๋ยหมักหรือกองปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้มีคลิปอยู่ตั้งแต่สัก 1 ปีที่แล้วที่ครูหนูเพียรเฮ็ดเรื่องปุ๋ยหมักนะคะ ท่านผู้ชมกลับไปเบิ่งค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้นะคะ เฮาจะต้องหมักไว้อย่างน้อย 2 เดือนนะคะ เขาจั่งสิสลายตัว และก็ปลอดภัยสำหรับการดำรงอยู่ของพืชนะคะ ทีนี้เฮ็ดจั่งใด ท่านผู้ชมถามมาว่าบ่ถอดกระถางออกบ่นะคะ ถอดอยู่นะคะ เอายกออก พอเฮายกออกมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม คือในการปลูกพริกเทื่อนี้ใส่ปุ๋ยคอนโดไปสี่กระถางค่ะ สามกระถางเอาเฮ็ดสามเส้า ส่วนกระถางที่สี่นั่นเอามาเสริมนะคะ พอดีเลย เฮาเฮ็ดไว้ปุ๋ยคอนโดชุดละสี่กระถางนั่นถูกต้องเลย เฮาจะถอดกระถางออกซะก่อน แล้วก็อย่าให้เบ้ามันแตกนะคะ เอากระถางออกก่อนนะคะ แล้วให้มันได้ตุ่มมันแบบนี้ แล้วเฮาก็จะเอาตุ่มวางปึ๊บลงไปในหลุมนี่นะคะ ท่านผู้ชมเห็นหลุมบ่ นี่นะคะ นี่หลุม เฮาก็จะใส่ลงไป นี่ค่ะ วางลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็ถม ถม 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 สิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮามั่นใจได้ว่า ต้นบักพริกของเฮาจะแตกยอดได้ดี งาม แล้วก็งามอย่างยั่งยืนนั่นก็คือหน่อกล้วยนะคะ เทื่อนี้ก็คือเก่าค่ะท่านผู้ชม เฮาจะตัดเอาหน่อกล้วย ตัดแล้วตัดอีกนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาฟักมุ่นๆ เนาะ ปลูกบักพริกหนึ่งต้น ครูหนูเพียรก็สิใส่หน่อกล้วยหนึ่งหน่อนะคะ เขาจะอยู่กับต้นบักพริกของเฮาไปดนอยู่ค่ะ เนี่ย สารที่ว่ามันเร่งรากเร่งยอด มันจะส่งผลต่อการเร่งดอกเร่งผลนำนะคะ คลิปก่อนนี่ก็ใส่คือกัน ท่านผู้ชมกลับไปเบิ่งเด้อ ใส่คือกัน อันนี้ประมาณ 2 เดือนเพิ่นก็จะย่อยสลายจนเสร็จสิ้น ย่อยสลายเสร็จสิ้นก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะบ่บำรุงต่อไป ก็คือเขาก็จะเริ่มบำรุงตั้งแต่มื้อแรกนั่นแหละ คือมันจะออกมาเท่าที่จะออกได้นี่แหละ ตามรอยตัดของเฮานี่เนาะ สารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ และยิ่งมันย่อยสลายไปเรื่อยๆ นี่ สารมันก็จะออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ 2 เดือนย่อยสลายเบิด เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เขาก็ยังมีผลอยู่นะคะ ครูหนูเพียรก็จะใส่ประมาณ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็ได้นะคะ ค่อยใส่อีกทีหนึ่ง บางเทื่อก็บ่มีเวลา ใส่ปีละต้นนะคะ ก็ยังได้ค่ะ ดีกว่าบ่ใส่นะคะ นี่นะคะ หน่อกล้วยสับ สับละเอียดเท่าใดแฮ่งดีค่ะท่านผู้ชม วางไว้รอบๆ เอาแปะไว้ค่ะ แปะไว้รอบๆ เวลาเฮารดน้ำหรือว่าเวลาฝนตกนะคะ สารที่มีประโยชน์เหล่านั้นมันก็จะออกมานะคะ แล้วก็ไปบำรุงรากของต้นพริกนะคะ เวลาผ่านไป 2 เดือนเขาก็จะย่อยสลายอย่างเสร็จสมบูรณ์ เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เขาก็ยังบำรุงกันต่อไปนะคะ เป็นการบำรุงแบบยั่งยืนนะคะ โดยบ่ใช้สารเคมี บ่ต้องซื้อต้องหาค่ะท่านผู้ชม เฮามีกล้วยอยู่ในสวนนี่ ส่ำว่ามีทองคำนะคะ ปลูกไว้เลย กอกล้วย ปลูกไว้หลายๆ งามบ่งามก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เอาหน่อมันมาบำรุงพืชชนิดอื่นได้นำนะคะ ปลูกบักฮุ่งก็เฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปเฮาก็จะเอาฟางมาคลุมไว้นะคะ เพื่อบ่ให้เพิ่นไหลหนีนะคะ เวลาโดนฝนหรือรดน้ำนะคะ เขาก็จะได้อุ้มน้ำกันอยู่นี่ค่ะ การใส่ฟาง ฟางหน้าฝนเพิ่นก็จะเน่าๆ แบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยัง แฮ่งดี การใส่ฟางอัดต้องคลี่คลี่ออกนะคะ อย่าเอาเป็นแผ่นมาถิ่มอึบถิ่มอึบใส่นะคะท่านผู้ชมคลี่ออก เพราะว่ารากของต้นพืชเนี่ย เขาบ่มักอีหยังที่แบบว่ามาทับถมรากเขาหลายๆนั่นนะ ที่บ่แม่นดิน เฮาก็กระจายออก เพราะว่ารากของเขาก็ต้องการหายใจคือกัน เดี๋ยวมันหันใจบ่ออกว่าซั่นเถาะ นี่นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเฮาก็รดน้ำทุกมื้อถ้าฝนบ่ตกนะคะ รดน้ำทุกวันเช้าหรือเย็นก็ได้ แต่ถ้าฝนตกก็บ่ต้องรด ที่นี่ก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพทุกเดือน เริ่มปลูกนี่เฮาก็ใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยก็ได้ เอามาโรยเลยนะคะ แต่ว่าอย่าให้มันกิ่งๆออก เอามุดๆเข้าไปในนี่ ปุ๋ยชีวภาพนั่นใส่เดือนละครั้ง ส่วนต้นกล้วยประมาณ 4 เดือนครั้งนะคะ 2-4 เดือนต่อครั้งค่ะ ใส่แต่ละเทื่อกะพิจารณาเอา แต่ครูหนูเพียรใส่เทื่อละ 1 ต้นเลยนะคะ เพราะมันก็ต้นบ่ใหญ่ สิ่งที่ขาดบ่ได้ล่ะก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม ก็คือการปักหลักปักเสาไว้เป็นแดนนะคะ มันจะมีประโยชน์ว่าสมาชิกในบ้านจะได้บ่มาเหยียบต้นหมากพริกเฮานะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาใหญ่ขึ้นมา มันก็จะได้ประคองต้นเขา ให้ต้นของเขาได้มาพิงเพื่อสูงขึ้นสูงขึ้น นี่มันเป็นแบบว่าปลูกในที่งำๆนะคะเนี่ย ต้นนั่นต้นนี่นะคะ เขาก็จะยืดโตขึ้นเพื่อรับแสงนะคะ และเฮ็ดเขาอาจจะล้มได้นะคะ ถ้าสูงขึ้นสูงขึ้น เฮาก็ตอกหลักไว้เลย รอรับไปเลยค่ะ ตอก 3 หลัก 4 หลักก็ได้นะคะ แต่ขอระวังอย่าไปตอกใส่ตรงตุ่มของเพิ่น อย่าไปตอกให้มันโดนเบ้านั่นนะคะ มันก็จะโดนรากเพิ่นนำ นี่นะคะ ครูหนูเพียรรอบนี้จะปักไว้สี่ด้านเลยค่ะ ตอกลงไปให้แน่นๆ นับว่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ทุกครั้งหลังปลูกอย่าลืมรดน้ำนะคะ รดน้ำทันที ถ้าบักพริกเฮาต้นน้อยๆอ่อนๆ อย่าให้ถืกใบเพิ่นนะคะ แต่ว่าส่ำนี้นี่ถืกใบได้นะคะ ถ้าใบอ่อนๆนี่เขาจะแมะลงกับดินเลยนะคะ แต่ว่าเทื่อนี้นี่ใบเขาแข็งแรงแล้ว เฮาก็รดได้ ถ้าเขาได้หมูบลงแล้วมันก็เงยขึ้นยากแล้วนะ ถ้าต้นอ่อนๆ มื้อต่อๆมาท่านผู้ชมก็เอานั่นเอานี่ใส่เข้าไปได้นะคะ เศษพืชเศษผักใส่เข้าไปได้ตลอดค่ะ แล้วเขาจะโพนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ขณะที่ต้นบักพริกก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แบบนี้จะยั่งยืน งามอย่างยั่งยืน ปุ๋ยหมัก ดินหมัก ใบไม้ใบไหล ต้นกล้วย ต้นบักฮุ่ง ใบบักฮุ่ง ซุมเฮาตัดตัดตัดนะคะ นี่บักฮุ่ง บักหุ่งตัวผู้นี่ก็จะกลายเป็นอาหารของต้นบักพริกละค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวครูหนูเพียรตัดแล้วก็จะเอามาใส่รอบๆนี่นะคะ ให้เพิ่นผุพังเป็นอาหารของต้นบักพริกต่อไป ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ครูหนูเพียรนำแน่เด้อค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ครูหนูเพียรแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง มีความสุขอยู่กับฮั้วกับสวนนะคะ ปลูกอิหยังก็ให้งามๆ ปลูกบักพริกก็ให้ได้พุ่มใหญ่ๆ หน่วยดกๆ เด้อค่ะ ถ้าบ่มีพันธุ์พริก ครูหนูเพียรมีเมล็ดอยู่นะคะ จะส่งไปให้ท่านผู้ชมก็ทักมาได้เลยค่ะ ตามไอดีไลน์นะคะ เฮาต้องเป็นเพื่อนไลน์กันก่อนค่ะท่านผู้ชม เพื่อว่าเฮาจะส่งบักพริก พูดคุยกันแล้วก็ส่งบักพริกไปให้กันนั่นนะ สิส่งไปไส ส่งไปหลายปานใด มีค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่นั่นนะ เฮาก็จะได้เว้ากันในไลน์เนาะ นี่ค่ะ อยู่ข้างล่างคลิปนี้เด้อค่ะ ไอดีไลน์ของครูหนูเพียร เพิ่มครูหนูเพียรเข้าไปเป็นหมู่ ยินดีพูดคุยกับทุกๆ ท่านเลยค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ การกดกระดิ่งจะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้รับคลิปใหม่ๆ ก่อนคนอื่นเลยค่ะ นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ